เมื่อวานเนี้ย
ค่ะ
มีข้าราชการที่สภา
อืม
ส่งคลิปมาให้ผม แล้วบอกว่าเป็นเสียงที่พูดหาเงินของผู้บริหารของสภา
อืม
นะครับ แต่ผมยังไม่เปิดเผยชื่อนะครับ เดี๋ยวให้มันชัดเจนให้ผมคำเป้าให้เจอก่อน
ค่ะ
แต่อันนี้มันเป็นคลิปเสียงเลย
อืม
นะครับ พูดว่าจะทำยังไงอะไรเนี่ยนะครับ เขาส่งมาให้
พอจะพูดเนื้อหาสักหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นโครงการไหนอะไรยังไงเรียกรับกันแบบไหน
ก็เกี่ยวกับ ก็ทำนองอย่างนี้ครับ เนี่ยเสนอว่าอันนี้จะไปทำตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ถ้าพูดไปนี่ก็คงจะรู้เลยอะนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาให้มันชัดเจนอีกทั้งนิดหนึ่ง ผมเชื่อว่าไอ้อย่างเงี้ยนะครับ มันมันมันไม่รอดหรอก
อืม
แล้วผมก็บอกเลยว่า ผมก็พูดกับคน เอ่อเอ่อที่เกี่ยวข้องมาแล้ว ผมบอกว่าระวังตัวหน่อยไปบอกเขาหน่อยแล้วกันนะครับ
อืม
แล้วผมก็ไปพูดกับคนที่อยู่หน้าห้องเขาเลย
ค่ะ
จ้าผมบอกให้ตลอดเวลาเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันมีการพูดหาเงินกันอย่างเงี้ยเมื่อเช้าผมถามผมพยายามจะหาข้อมูลนะครับ
อืม ค่ะ
ไปบอกด้วยนะว่าผมมีคลิปแล้ว
อืม
เดี๋ยวผมแฉขึ้นมาคุณจะซวยเปล่าๆนะยังไงก็แฉไม่ไว้หน้าหรอก
อืม
นะครับ
หลัก หลักฐานชิ้นนี้มันจะนำเราไปสู่อะไรบ้างคะ
ก็จะอย่างน้อยๆก็จะเอ่อเอ่อไปไปไปตีความไอ้ที่ไปเสนอโครงการต่างๆเนี้ยนะครับ
อา
ไปบ่งชี้ว่าไอ้ที่มึงไปเสนอเนี่ยอ๋อมันมีผลประโยชน์กันนี่
อืม
นะครับ
อันนี้คือเกี่ยวพันกับไอ้โครงการใหม่ที่กำลังของงบประมาณกันตอนนี้เลย
นี่แหละ ครับ
อืม เป็น เป็นส่วนของข้าราชการหรือมีฝ่ายการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยคะ
มันเป็น เออเออเป็นฝ่ายกึ่งข้าราชการกึ่งการเมืองอะเอายังไงดี
<chuckles> แสดงว่าเป็นคนใกล้ชิดคนติดตามการเมืองผู้ประสานงานอะไรทำนองลักษณะนี้
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
แล้วมันสามารถเชื่อมไปถึงตัวตัวนักการเมือง
แต่ก็เป็นคนดังอ่ะ อ๋อนี่นักการเมืองเลย
อ๋อ คนนี้เป็นนักการเมืองด้วย เป็นสสอยู่เหรอคะ?
<laughs> เดี๋ยวมันก็บอกหมดเลยเนี่ย
<laughs> ใบ้ค่ะ ใบ้ เพราะเรายังไม่ได้ลงรายละเอียดชื่อเลยค่ะตอนนี้อืม
เออเออ ปล่อยให้มันเผลอๆไปหน่อยนะครับแต่คนเนี้ยผมตามมาตลอดอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นที่ไปเสนอโครงการนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ที่ไปมีการพูดคุยกันเรื่องจะทำที่จอดรถ แล้วก็ไปล็อกสเปคเอาคนที่จะออกแบบ แล้วเงินมันมหาศาลแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นองค์กรเทวดาหรือไงนะครับ
อืม
แต่ละเรื่องที่เสนอทำโครงการมาเนี่ยทำไมเงินมันเยอะกว่าไอ้ที่อื่นเขาทำกันเยอะแยะเลย
อืม
นะครับ แบบสิ่งก่อสร้างเนี่ยนะครับเอ่อเอ่อเอ่อไอ้ที่จอดรถอ่ะเอาวันนี้เสนองบมาทั้งหมด สี่ พันห้าร้อยแปดสิบแปด ล้านก็ตีซะว่า
อา
สี่พันหกร้อย
ค่ะ
นะครับ ทั่วไปเนี่ยนะครับ เราไปดูว่าเขาทำที่จอดรถชั้นใต้ดินเนี่ย
อืม
ถ้าสองชั้นเนี่ยเขาเงินประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ มันต่างกันทีสามสี่เท่าเลยนะครับ ของสภาเนี่ย
อืม แล้วตอนนี้ทางคุณวิลาสวางแนวที่จะเดินหน้าตรวจสอบประเด็นนี้ต่อแบบไหนยังไงอะคะ?
เดี๋ยวผมบอกเลยนะครับว่าครบ อ่า อ่า สองปี
ค่ะ
แล้วผลที่สุดที่จะไม่มีการแก้ไขตอนนี้จะรวบยอดอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับ ว่านี่มึงชัดเจนแล้วนะ อันนี้ผิดชัดเจนนะ แล้วก็ไม่มีการแก้ไข
อืม
คุณก็จะผิดสองกระทงแทนที่คุณจะต้องแจ้งเขาภายในสองปี
ค่ะ อา
นะครับ คุณกลับไม่แจ้ง
ระยะประกันจบเมื่อไหร่นะคะ
คุณจะอ้างว่าไม่
ระยะประกันที่ครบ สอง ปีจะเป็นวันไหนนะคะ?
คืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
เอ่อ เขาเนี่ยส่งมอบงานเมื่อวันที่สี่กันยาหกหก
ค่ะ
เลขาสภาไปตรวจ เอ่อ เห็นชอบการ เอ่อ รับมอบงานเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมหกเจ็ด เกือบปีหนึ่งถัดมา
อืม ๆ
วันนี้มีข้อโต้แย้งกัน ไอ้ทางผู้รับจ้าง
จะนับเมื่อไหร่?
อ่า เขาบอกว่าเขาส่งมาตั้งแต่สี่กันยาแล้วนี่
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็สองปีผมก็นับจากสี่กันยาหกหกก็ต้องสี่กันยาหกแปด
อ๋อ อีกไม่กี่เดือนแล้ว
ครับ
อืม
แต่ขณะเดียวกันในผู้ เอ่อ เอ่อ ทางผู้ เอ่อ ผู้ว่าจ้างเนี่ยไปเซ็นรับมอบงานเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมหกเจ็ด
ค่ะ อืม
แล้วที่สำคัญคือคุณส่งมอบงานสี่กันยาหกหกก็จริงนะครับ แต่วันที่สี่กันยาหกหกที่คุณบอกว่างานคุณเรียบร้อยแหละ
อืม
มันผิดแบบอยู่ยี่สิบสี่รายการเนี่ย
ค่ะ
คุณเพิ่งมาแก้ไขแบบเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมหกเจ็ด
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะต้องนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมหกเจ็ดนะ
อา
ใช่ไหมครับเพราะวันที่สี่กันยาผิดแบบอยู่ผมจะถ้าผมไปรับงานวันที่สี่กันยามันก็ผิดแบบดิ
ค่ะ อืม
ฮะ
อืม เพราะฉะนั้นมันก็ยังมี มีช่วงเวลาอยู่ แต่คนที่จะต้องเป็นคน แอกชัน ในเรื่องนี้ก็คือทางสภาถูกไหมคะ?
ครับ
อืม
ก็ดูว่าตกลงสภามันจะตีความยังไง แต่ถ้าตีความไปย้อนวันที่สี่กันยาผมก็ร้องแน่นอน ให้คนกลางเป็นคนพิสูจน์
อืม อืม
เป็นคนตัดสินเราก็ไม่รู้แล้วครับ ว่าตกลงใครผิดใครถูกเราไม่อยากไปกล่าวหา
อืม
แต่ส่วนตัวเราเห็นว่ามันน่าจะรับหลังจากยี่สิบเก้ามีนาหกเจ็ด
ค่ะ
เพราะก่อนหน้านั้นคุณผิดแบบอยู่
อืม